ที่หนึ่งเอาไปคิวละ20เอ้ยเอาดีพี่ปาน20คูณ20เป็นเท่าไหร่วะน้องปอ20คูณ20เป็นเท่าไหร่น้องเองเรียนมา
อะไรนะพี่
20คูณ20เป็นเท่าไหร่
แล้วใครจะไปรู้อ่ะ
เองเรียนมายังไงวะนี่น้องพอหน้าร้อนมานี้ไม่ไหวอะ เจ้าด้วยหัวปะล่ะเออ นี่ไงมาดิ
ไปมันมีสองตัวมีสองตัว
เฮ้ย โหกูจะตายก็
ใช่ใช่
ในชื่อหมดเลยพี่
เฮ้ยแกนดาว
ผมไม่เห็นวะพี่
นี่ไงโดน
หลังไอ้เสาหลังเสาเฮ้ยขวาสองขวาสองน้องเห็นปะโอเคเหลือตัวท้ายน้อง
ขวาขวา หัว
หัวแดก
หัว
โอ้โหเล็กตั้งนาน
ดาว
อ๋อพี่ไป
อะไรพี่นอนมันนะพี่
เอามันยังไม่จบอ่ะน้องมันไม่ตายเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เกมท้ายไม่มีอยู่จริงที่หนึ่งเอาไปคิวละ20เอ้ยเอาดีพี่ปาน
Okay.
เอาดีพี่คิว20เลยเหรอพี่โอ้โห
อ่าฮะ วันนี้สงสัยโอเสร็จนะแบบเนี้ยพี่ปานอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยน้องได้ทั้งตีด้วยอ่ะ เดี๋ยวนับก่อนนะ
เอาดีรวมที่เลยถ้างั้นอ่ะ
20 20คูณ20เป็นเท่าไหร่วะน้องเรียนปอ20คูณ20เป็นเท่าไหร่น้องเองเรียนมา
20คูณ20
ให้ปอคิด
200ไง
น้อง ปอ
อะไรนะพี่
20คูณ20เป็นเท่าไหร่
แล้วใครจะไปรู้อ่ะ
เองเรียนมายังไงวะนี่น้อง
เตรียมตัวศัตรู
นับนิ้วเอานิ้วขึ้นมา20นิ้วน้อง
โอ้ยยิ่งโง่คณิตอยู่พี่
แล้วก็บวก20ไป20รอบอ่ะน้องนับไปเลย
เย็นเย็นคณิตผมนั่งเอ๋ออะ
ไล่ตั้งแต่นิ้วมือไปนิ้วเท้าอ่ะ
มีดาวคู่ไม่ใครลงตรงนี้
20 รอบนั่นแหละ
ดาวคู่นะพี่ไป
โอเค
โอ้ยตัวข้างในซ้ำ
เฮ้ยแม่งรู้ด้วยเฮ้ยน้องอย่าเพิ่งจบไวนะ
ดึงทันวะรออยู่
ดึงทันดึงทันดึงทัน
ไม่ได้นะ มันจะจบไวไม่ได้นะน้อง เดี๋ยวนี้ challenge
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เทพเจ้ามาแล้ว
เปิดดาวแล้วเอาคิวก่อน
เจ็บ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 
คิวเลย
เอ้า
เป็นมา20ละ
ผิดปืนเอาเฮ้ยถือปืนผิด
40ละ40ละ
เฮ้ยสวยสวยสวย
หมดแล้วมั้งพี่
ใช่ใช่ต่อเลย ต่อล่าเลยน้องเกมเนี้ย โหได้มา3คิวแล้วว่ะหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะผมว่ามันไม่ค่อยร้อนดิแบบแดดไม่ค่อยออกอ่ะ
Okay.
พอหน้าร้อนมานี้ไม่ไหวอ่ะ เจ้าด้วยหัวปะล่ะเออ พี่บอกแล้วพี่ให้อีกหัวหนึ่งมาดิเฮ้ยเอาดีเกมนี้50คิวมีให้เห็นน้อง
น้อยไป
100คิวเลยงั้นอ่ะ อย่าเพิ่งยิงมันหมดนะน้องปล่อยมันไหลเลย
ทิ้งเหรียญ ทิ้งเหรียญทิ้งเหรียญ
<laughs> โอ้เก็บของไม่ได้วะมันตายบนหลังคา เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมันใครนี่ โอ้ย
ดึงได้ดึงได้
แม่งเยิงหัวผมด้วยนะ
เอ้ยโดยรีเพย์ดิไป
โอ้โหมัน
เอ้ยมันเล็งผมอ่ะ
พี่กำลังยืนซื้อของไงน้องเอ้ยสวยสวยสวย
อ่าขอหัวคือ
Okay.
สวยทนายจีนแดงดูชื่อมันดิโหเราเสียเวลากับการ อยู่หน้าตู้เยอะมากไปหาคนก่อน
คนยิ่งรถเร็วๆอยู่นะ
เออ ก็เป็น ข้อดีของผู้บริโภคไงโอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยว่าอะไรนี่ โอ้เดินมาโดนอีกอะ แม่งโดนแน่แหละไอ้ตีเนี่ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
โดนแน่แหละเด็กแรงด้วยนะเนี่ย แม่งให้หัว
เกิดนี่เปล่าไปจะดึงแล้วเนี่ย
ได้ โอ้ไม่นับเปิดมันเลยว่ะแม่งเฮ้ย
ผมยิงไปแล้ว
มีคนสู้นะ
เอ้ยอ๋อนี่ไงคังมาคังเลยน้องมีคนยืน
Okay.
สวยกี่ตัวเนี่ยเอ้ยคังตัวเดียวด้วยหวานเจี๊ยบดีอย่างเงี้ยโดนกูแน่แหละ
โอ้ เปิดคลิกเลยว่ะ เฮ้ยใช่เหรอตัวเดียวเหรอ
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วน้อง เฮ้ย
มันไม่ใช่หรอผมเห็นหัวสองสามหัวเมื่อกี้
โอ้สองตัวอ่ะน้อง
กี่ตัวพี่ไป
เฮ้ยสวย เกิดไหมอีกรอบต่อเลยน้องต่อเลย
โอ้ย
เอ็งยื้อได้เอ็งยื้อได้เอ็งพี่เอาหมดพี่ลงตูดมันได้
แอนไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยยิงไปยิงไป
โอ้โหโดนว่ะพี่ไป
ชิบหายแล้ววะเป็นเรื่องละเฮ้ยแต่เอ้ยแค่สองตัวนะเนี่ยบนเขาอะ
ไอ้ตัวนี้สองตัว2 2 4 2 4พี่ไปตัวเนี้ย
ใช่เหรอเอาดี
ตัวนี้ 2 4ข้างบนอ่ะใช่ใช่
นักแข่งวะเนี่ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว
มันยิงข้างล่างยิงผมมาไงเออนั่นแหละ ลงล่างอะยิงเลยเนี่ย
เฮ้ยปอน้องตรงนี้โดนนะ
Surprise, motherfucker.
ปอโดนปะ
พี่ข้างล่างก็มา
ไอ้ตัวนี้2 4อ่ะ
ข้างล่างก็มาพี่ตีใหม่มา
โอ้โดนวะ
ตีใหม่มาพี่
โอ้ไอ้เหี้ย
หายละ หาย
วุ่นวายยิ่งไปตรงนี้น้อง
สวย เฮ้ยปอ
ไปน้องเข้าตู้น้องปิดไอ้วอดึง
ในบ้านปะ
นั่นแหละ
แถวเนี้ย
อุ้ย
สวย
แม่ง
เอาดี
เอาแม่งตรงนี้แหละได้งั้นไม่ไปนู่นละ
เฮ้ย เอ็งดึงไวยังอะน้องใช่ปะเนี่ยตอนกลางคืนบ่อยแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย
ลง มีเขาอยู่ตู้อะพี่
ไอ้ตรงคางก็มี
บอกตรงๆ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใช่ไหมน้องเอ็งบริหารนิ้วบ่อยปะเนี่ยทำไมดึงไวยังอะ ไม่ใช่มนุษย์แล้วเมื่อกี้โดดเข้าตู้ดึงเลยอะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
สวยน้องสวยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงเยอะๆไอ้เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหลงไปตายอีกไม่ได้คิวใครเลย เนี่ย M4 นี่แหละคือที่ใช่
ฟาร์มหรือมันถือปืน
เฮ้ยเราได้กี่คิววะ6 7 8 9 10 11 12โอ้13คิวแล้วนี่ว่า โหหวานเลยคนยังเหลืออีก 35ตัวน้อง
มันอยู่หน้าผมเลยวิ่งไปไหนแล้ววะ
แบบนี้50คิวมีแน่แหละ มันไปไหนแล้วไอ้ตัวนี้
มึงจะชักปืนทำไมล่ะมึงไม่ชักปืนกูก็ไม่ได้ยินแล้วมึงจะ
พบศัตรูแล้ว
ไปก่อน วิ่งผ่านแล้วไม่ชักปืนเฉยเลย
ใช่ครับบ้านฟ้าเลยครับรหัส จะดูได้นะครับตรงนี้จะมีตัวปะเนี่ยเฮ้ยนี่เจอละ
คิวคูลดาวน์อยู่
ลากไป
ตรงกลางเลยนะตัว
ขออนุญาตตามออกอย่างรวดเร็ว
Okay.
ระวังนะน้องเฮ้ย คางก็มีนะคางก็มีขวาข้างขวาใครไอ้ปอ ข้างขวามือมีตัวด้วยน้องระวัง หอกาวิ่งเห็นปะ
ทางเลยปะไป
ใช่อันนี้ใช่ใช่คางอีกตัวหนึ่ง อู้ยิงไม่โดนหัวว่ะเจ็บมากคาง150
ได้ เดี๋ยวผมนำครั้งให้
เองเล่นคางดิปิดคางหน่อย
Okay.
นี่ไงมาดิ
มันมีสอง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เฮ้ย
ตัวสองตัว
โหกูจะตายก็
เจ็บ
โหไม่ตายปะ
โอ้โหติดของนอก
เอ้าไอ้วอหายไปไหนตรงนี้เฮ้ยเกมนี้คนรถช้าด้วยโอ้โหหวานเลยพี่เอ้ยอย่างเงี้ย
เอ้ยมันยิงแรงอย่างวะไม่สวยปะ
นี่เจอละให้ห่วงแดงเลยกัน damage สีแดง8 5 13 14 15
อ๋อไม่ใช่ว่ะ
โอ้ย21คิวแล้วดิ
ตรงโคนหินหนึ่งตัวพี่
ใส่เกาะแหนเลยเออไม่มี
โคตรหิน โคตรไหนโคตร
เอานี่มันวิ่งหลัง
ข้างหน้าแล้วโคนหินพี่
อ๋อเห็นได้ละ
วิ่งออกไปแล้ว
เต็มเลยอ่ะ
ไหนมาโอ้โหยิงไม่ถึงวะ
โอ้ยังไม่ตายวะมี2กระบอกมึงหลับหมด
ขอของหน่อย
ออกไปนะเดี๋ยวผมเอ้ยโอ้โหมันโดนล้าไปเนี่ย
เจ็บนะไอ้นั่นเจ็บนะ150อ่ะ
โดดได้ปะ
150 150ใครวะบอสเข้าดิ
ได้
เจ็บมากเอาเลยเออเอามัน สวยน้องเอามัน
โหไม่ดาวพี่ไป
ใช่ปะเนี่ยน้องเองยิงไม่โดนดิ
เข้าหัวเพิ่มด้วย
เฮ้ยเพื่อนมันเข้าไปเติมแล้วโอ้โหแบบนี้แย่
มัวแล้วโอ้โห ไอ้ตีนี้ตี24อ่ะพี่ไป
เออมันไม่ตายหรอวะเฮ้ยเอาดีมันตึงยังอะ พี่ว่ามันเป็นนักแข่งไว้พวกเนี้ย
โอ้มันรีทันอ่ะพี่ไปตอนที่บอกว่ามันยิงเจ็บแบบเมื่อกี้
เฮ้ยน้องระวังนะไอ้ตีนี้นักแข่งนะเล่นดีๆนะ
ผมยิงเข้าหัว 19อ่ะ
เฮ้ยสวยนักแข่งดาว
สวยไอ้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
160 160น้อง
สวย
ซัดบอมก่อนเลยเงี้ย
บุ้ม
กูแค้นไอ้เหี้ย
โดนไปมึงอะ
สวย
ยังไงแบบนี้รอดยากแบบนี้โดนหมด
นี่ไงโอน
นักแข่งตาย
Okay.
นี่ข้างล่างมีตัวไหมเนี่ยน้อง มีไอ้วอลด้วยเนี่ยไกลๆแต่มันยิงกันนะ เฮ้ยยิงไม่โดนขวา เฮ้ยมันเชื่อมจิตโอ้โหนักแข่งแล้ว ไอ้นี่ก็นักแข่งเนาะ เอาดีเล่น skill นักแข่งด้วย
โอ้
เฮ้ยกี่ตัววะเนี่ยเอาดี
เยอะ สามตัวด้วย
โหกดทรงกดเซนด้วยเฮ้ยปอมาช่วยตรงนี้หน่อย
คิวคูลดาวน์
มาแล้ว
ดิน้อง
ดาวหนึ่ง
นักแข่งดาวเฮ้ยสวยน้อง ขออนุญาตเปิดฮิว
แค่ตัวนี้ไม่มีของ
ขออนุญาตลูดหัวแดงๆ ขออนุญาตเฮ้ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
ยังไงแดง
สวยน้องยิงได้ เออดีดีดีไอตีแกนดาว
แดงจริงพี่ไป
ขอบคุณนะ
ปุ่มผมยังเอ๋อเลยอะปุ่มใหม่อะมันไม่ชินปุ่มเลยอะผมอะ
มันดาวอยู่มันกดตีนยิงมันกดตีน
ยังซื้อมือถือใหม่อ่ะน้อง
มันผมปรับปุ่มใหม่พี่ปุ่มเก่ามันเป็นปุ่มไฮไลท์ไง
ฮะ
ปุ่ม นี่ปุ่มไฮไลท์เลยอ่ะน้อง เองไม่เล่นปุ่มเดียวทั้งหมดเลยอ่ะแบบไฮไลท์ได้ด้วยแล้วก็แรงใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่มัน ไม่ มันยากอะพี่มันปุ่มไฮไลท์มันต้องไวๆอันนี้มันต้องไวอะ
เฮ้ยน้องเองโยนทำไมเนี่ย
ผมตอนแรกมันต้องเอาอีกปุ่มหนึ่งมา
ไอ้ปอโยนนะเล่นเงี้ย เล่นไม่เข้าพวกเนี่ย
ตัวขับรถข้างหลังพี่ไป
เมาส์มันหล่อนพี่เมื่อกี้โอ้โหแม่งโดนดักเลยบนเสาพี่
เฮ้ยหลังไมค์กว่าน้องไอ้เฮ้ยบิ๊กฟุตมา ยิงไม่ได้ด้วย เฮ้ยผมนึกว่าคน
ได้หลังโอ้ย
ก็ในมืออาชีพ
โดนอย่างเงี้ยหลับหมด
นี่ไง
นั่นแหละหลับ มันกี่ตัวปอตรงนั้นอ่ะ
ตีหนึ่งพี่ประมาณตีหนึ่ง
เออได้นี่แล้วนะ
สามสี่มัน
มันก็ลงมา
ไม่ลองเนาะ ตรงไหนวะไม่เห็นคนเลยเดี๋ยว เฮ้ยเด็กแรงมันอะเอาดี
ที่แกนนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยแกนดาว
ไอ้ตู้หมดเลยพี่ไปนี่ไงโดน
ผมไม่เห็นว่ะพี่
หลังไอ้เสาหลังเสาเฮ้ยขวาสองขวาสองน้องเห็นปะขวาวิ่งอยู่
ขวาขวา
มันจะวิ่งมาดึงกันแน่รอเลย เขาดึงไม่ได้นะเขาอยู่ไกลนะเสาไฟฟ้าหนึ่งกับอันเนี้ย
ไอ้ว่ะเป็นยากอ่ะอยู่ไกลจัด
เฮ้ยโอ้โหสุดแมป
โดนยิงหลายดอกอยู่
ระยะไม่ถึง
เฮ้ยสุดแมป
เอ้า
โอเคเหลือตัวท้ายน้อง
นี่ไง หัว
หัวแดก
หัว
โอ้โหเล็งตั้งนาน
ดาว
โอ้โห เอาพี่ไป
อันนั้นพี่นอนมันนะพี่
เอ้ามันยังไม่จบอ่ะน้องมันไม่ตายเหรอ
มันไม่ พี่นอนแอกเหรอ
เออพี่นอนแอคเลยเมื่อกี้
จะพี่ตาย ได้200 ยิงไม่โดนอ่ะ
พี่ว่าร้อยกว่า นี่ไง
ผมก็งงว่าพี่ดาวเมื่อกี้นะ <laughs> นอนแล้วนอนโล่งด้วยนะ
โอ้ไม่ดาวได้ไงวะน้อง2 เม็ดนะสไนเมื่อกี้อะไรวะ
35 พี่ไป
แป๊บนึงนะพี่เปลี่ยนชุดแบบ
กี่คิวอ่ะรับดิ
35คิว
13 บวก 12เป็นเท่าไหร่น้อง
35คิวหวาน
25 25 บวก 10โอ้ย35 คิวอ่ะเอาดี ว่าแล้วมันทำไมไม่ตายพี่นึกว่ามันมีโซเนียเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่แรงแกนอะไรเล่นโซเนียวะ
ๆแล้วนอนแอคนะ แล้วนอนแอคด้วยนะแล้วมันไม่สวนมาด้วยนะเมื่อกี้
แล้วคือผมยังเวอร์แล้วตอนพี่มานอนอะทำอะไร
<laughs> ดีไม่ได้สวนหัวพี่ตายเลย
เล่นไงมัน
พีปานโดเนทมา
ไม่นี่ไง
800 บาท
โอ้ยเอาดีพี่
ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
มีเยอะเกิน ขออุนุญาตบิด
ของจริง ของจริง
เอ้ยเอาดีขอบคุณครับนี่ไงยอดใหญ่น้อง
ของจริง
บอกแล้วยอดใหญ่แน่แหละ พี่ปานแถมปะนี่